กราบสวัสดีทักทายพี่น้องทุกคู่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่าคือเดิม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเบิ่งน้ำเบิ่งนาจักหน่อยก่อนครับพี่น้องผม เนื่องจากว่ามื้อคืนนี่ก็เปิดท่อไว้เบิดคืนครับพี่น้อง เปิดท่อระบายน้ำไว้ ย้านฝนมันมายามมื้อคืน แต่ก็ปรากฏว่าบ่ตกครับพี่น้องมื้อคืนนี่ ตื่นมาช่วงเช้าๆ เบิ่งท้องฟ้าครับพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้ม เพิ่นสิมาจั่งเว็นบ่จักบู๊ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ได้ออกมาเบิ่งน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง ผมสิไปเบิ่งน้ำล้นที่เฮ็ดไว้นำมื้อวานนี่ จักอยู่บ่อยู่พี่น้อง ต้องคอยมาเบิ่งเพิ่นเรื่อยๆ ครับผม เพราะบางเทื่อเฮ็ดไว้คืนเดียวก็ฮั่วก็ขาดครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเบิ่งแต่เช้าเลย เพราะว่าสิไปธุระข้างนอกครับผม เทื่อมีธุระช่วงเช้าๆ ก่อนสิไปธุระทางอื่น ออกมาเบิ่งนาจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง ผมมาเบิ่งน้ำจักหน่อยก่อน เทื่อมีหม่องแก้ไข ไปครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาช่วงเช้าๆ นำกันครับผมมื้อนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง ช่วงเช้าๆ เมื่อคืนก็ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ว่าฝนสิตกมายามมื้อคืน เพิ่นเคยตกยามมื้อคืนครับพี่น้องผม แต่เมื่อคืนก็ปรากฏว่าบ่ตกนะครับผม แต่สิตกจั่งเว็นบ่จักบู๊ เบิ่งท้องฟ้าเป็นยางอยู่พี่น้องเอ้ย ไปไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำนำกัน ปล่อยน้ำล้นไว้ครับพี่น้อง เปิดท่อไว้ มาปิดท่อครับมื้อนี้ เทื่อมีหม่องแก้ไขครับพี่น้อง แก้ไขไว้เทื่อได้ไปธุระทางอื่นนะครับผม นี่ ท่อเปิดไปนี่มื้อวานนี่ เทื่อฝนบ่มาย่านเพิ่นแห้งหนีจากครับพี่น้อง เดี๋ยวฝนมาจั่งสิมาว่ากันใหม่ ไปพี่น้องไปเบิ่งจุดที่เฮ็ดน้ำล้นไว้ เพราะบางเทื่อบางทีเพิ่นน้ำเพิ่นอันนี้เพิ่นจะมีแนวมาเจาะให้ซึมให้ฮั่วอยู่เรื่อยครับพี่น้องผม นี่บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่าน้ำสิแห้งได้มาปิดไว้ครับผม เปิดท่อไว้แต่เมื่อคืน ถือว่ายังบ่แห้งครับพี่น้องผม ก็ยังน้ำยังอยู่ นี่ล่ะ ที่มันบ่เสมอกันครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ้นนะ มันเป็นพักอยู่ อ่ะ ที่เก่าที่เดิมครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็ได้ วนอยู่แต่ท่งนาหม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง หลายมื้อแล้ว ฝนตกมาก็จะยากจั่งซี้แหล้วครับพี่น้อง คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไปไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน เป็นจั่งใดบุ มื้อนี้เอาจอบเอาเสียมมานำครับพี่น้อง ไปเบิ่งก่อน เฮ็ดน้ำล้นไว้เพิ่นเป็นจั่งใดบุ เทื่อเพิ่นพัง ทั้งข้างทั้งหน้าเพิ่นครับผม สิได้หาดินมาแก้ไขไว้ ต้องคอยแก้ไขเรื่อยๆ ครับพี่น้อง บ่แก้ไขบ่ได้ดอก มันสิพังถิ่มนะครับผม ถ้าขาดไป โอ้ย หน้านี่แฮ่งหาดินยากเลยครับพี่น้อง มึงเนี่ย ขุดนำคูคันนาหลังคูคันนาสิเบิดละ ไปไปพี่น้อง เอ้ย มื้อใดมื้อใดก็วนอยู่แต่ทุ่งนานะครับพี่น้องผมเนี่ย ข้าวเพิ่นมีน้ำเลี้ยงงามขึ้นแล้วครับพี่น้องผม นาเพิ่นน้อยใกล้กัน โอ้ย ข้าวงามครับพี่น้องเนี่ย นาพ่ออุบลก็กำลังเขียวขึ้นครับผม อันนี้เป็นเพิ่นดำเอานะครับผมนี่ เพิ่นดำ ที่จริงเพิ่นก็หว่านแต่ที่แรก เพิ่นหว่านแล้วบัดนี้น้ำท่วม เพิ่นก็เลยมาดำ นี่ดำเสริมมึงเนี่ยพี่น้อง งามคัก จุดที่เพิ่นดำนะครับผม โอ้ย นี่เด้ เฮ็ดน้ำล้นเบิ่งทางข้างเพิ่น ทางข้างเพิ่นสิพังแล้วครับพี่น้องนี่ ต้องดินเฮ็ดใหม่แล้วครับผมนี่ ต้องแก้ไขใหม่แล้ว มื้อนี้ปลา ลูกปลาช่อนพี่น้อง เต็มอยู่ หมู่บ้านปลาซิว ลูกปลาช่อน ปลาหมอน้อยครับพี่น้อง เต็มอยู่ ว่านนี่ก็ได้ พุ่นน่ะ เต็มอยู่ นี่สิล่ะ เพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำครับผม ต้องแก้ไขหม่องนี้ครับพี่น้องนี่ โอ้ย ต้องแก้ไขหม่องนี้ละ เอาดินใส่ใหม่ เดี๋ยวเพิ่นสิพัง บ่ขาดแล้วครับพี่น้อง แต่ข้างๆมันสิพัง เดี๋ยวแก้ไขจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาดินใส่ก่อน แก้ไขใหม่ก่อนครับพี่น้องผม เดี๋ยววางเครื่องมือก่อนครับพี่น้อง แบกจอบแบกเสียมมานำพร้อมนี่ก็ได้ มาแก้ไขใหม่ก่อนครับพี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวดินใส่ใหม่ก่อนครับพี่น้องผมเนี่ย เนื่องจากว่าทางนั้นเพิ่นโบเข้าไปครับพี่น้องผม เกิดน้ำเซาะเข้าไป เซาะเข้าไปแล้วมันสิพังครับพี่น้องผม เดี๋ยวดินเติมใหม่ก่อน เดี๋ยวดินเติมใหม่ก่อน บาดนี้ต้องปลูกเพิ่นนี่ เพราะว่าทางนั้นมันโบเข้าไปครับพี่น้อง เป็นหลุมเข้าไป เดี๋ยวน้ำกัดเข้าไปเรื่อย กัดเข้าไปเรื่อย แล้วมันสิพังครับพี่น้องผม เดี๋ยวแก้ใหม่ก่อน ก่อนสิแก้ต้องปิดน้ำทางหน้าไปก่อนครับพี่น้อง โอ้ย งานเข้าแต่เช้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้ เดี๋ยวแกะอันนี้ก็ใส่ก่อน ปิดน้ำไว้จักหน่อยก่อน ว่าซั่นเก็บบ่ได้ ปิดน้ำไว้ก่อนครับพี่น้อง ยังเอาดินใส่ใหม่ ปิดทางน้ำไว้ก่อน นี่ล่ะ มันโบเข้าไปนี่ไหมครับพี่น้องผมนี่ แล้วก็ดินเสริมข้างล่าง เอาดินเสริมจักหน่อยก่อน แล้วก็น้ำมันกินแต่ข้างนี่ไหมครับพี่น้องผม โอ้ย งานเข้าแต่เช้าเลย เอาดินใส่ทางนี้จักหน่อยก่อน โอ้โห โอ้โห แต่มันนั่นน่ะที่ผมบอก เอาดินเสริมจักหน่อยก่อน มันจะไปกินอยู่ มากินอยู่ข้างเดียว มันก็จะพังไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ น้ำมันมาลงฝั่งนี้นะ โอ้ย <laughs> เฮ็ดยากเลยพี่น้องเอ้ย งานเขาแต่เช้าเลย อันนี้ก็ได้ เอาดินเสือไปเป็นร่องมาเสมอกัน ว่าแต่มันกินไปทางเดียว ดินก็ไปขุดมาเตะไกลไปเลยครับพี่น้อง บ่มีดิน ขุดหลังคูคะนาจนสิเบิดล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเมื่อยจนหอบพี่น้องเอ้ย นี่ละ ปิดไว้บัดนี้ ยังอันนี้แน่อยู่ส่วน ปิดจักหน่อยก่อน เนี่ย มันเป็นร่องลงไปกลางบัด มื้อใดก็คุ้มอยู่แต่กับอันนี้แล้วครับพี่น้อง เผลอบ่ได้ ปิดไว้บัด <laughs> เปะเปื้อนคู่มื้อพี่น้อง ตื่นเช้ามา ว่านี่เทิงฝนริน เทิงฝนตก เทิงคูก็ขาดครับพี่น้อง ว่านี่ โอ้ย คักขนาดเลย จนว่า 11 โมงเช้าครับพี่น้อง จะได้กินข้าวว่า คุ้มตั้งแต่เช้าๆ จนว่าสวย ใส่บ่นี่ เอาใส่ข้างล่างจักหน่อยก็ได้ เพิ่นก็เป็นจังซี่ เป็นต่ำๆ ดินอัดข้างล่างจักหน่อยก่อน เออ เพิ่นเป็นร่องลงไปจักหน่อยก่อนนะ เพราะเป็นบ่อนี่หลาย ดินก็ตึงๆ จักหน่อยบาด ตัวสำคัญอันหนึ่ง อีปูครับพี่น้อง อีปูนี่ เพิ่นไปเจาะทางหน้าพุ้นละ เจาะให้ซึมซึมซึมมาก็ขาดเลย โอ้ย แก่นำยากครับพี่น้องผม ปูหนึ่ง หนูนาหนึ่ง สองอย่างนี่ ทับเป็น 10 บาท <laughs> เล่นดินเด่นโคตรแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็ได้ ทับไปนี่บาด อันนี้ผมขุดดินใส่เล่น ดินเอา ยัดเข้าไปจังซี่ละ ทับผ้ายางไว้ ส่วนผ้ายางมันตกลง มันไหลไปบาด เพิ่นบ่มาดันทางนี้หลายไหมครับพี่น้อง เพิ่นไปทางพุ้นนะ โอ้ย อยู่ใดก็ลุยดินลุยโคลนอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พ่อกับพ่ออุบลยามใดก็จังซี่ล่ะ วนอยู่กับหน้างาน เอาขึ้นไหลไปบาด ทดสอบมันกันนะ โอเค ลงตรงกลางนี่ล่ะ โอ้ย มื้อใดก็เมื่อยแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขึ้นลงตรงกลางบาดนี้ โอ้ย <laughs> พักจะเข้าครับพี่น้องเมื่อย โอ้ หอบเลย ผู้เฒ่าครับผม ผู้เฒ่าเฮ็ดงานก็ส่ำนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆก็เมื่อย กำลังเฮามันก็ลดน้อยถอยลงนะครับพี่น้อง บ่คือเป็นหนุ่มเป็นแน่นในแต่กี้ โอ้ย หินก้อนใหญ่ๆ สมัยเฮ็ดแต่สมัยก่อนแต่อายุ 20 10 กว่า กว่าๆนะครับผม อายุ 19 20 15 16 ประมาณนี้ หินก้อนใหญ่ๆนี่ ขุดมาจากโพนปลวกครับพี่น้อง แบกมาเบิ่งใกล้ๆ เฮ็ดได้ครับผม ตอนนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เอามาได้ก็ก้อนน้อยๆจังซี่ล่ะ เอาจอบขุดมาก็ค่อยหิ้วมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยครับพี่น้องผม เฮ้ย เมื่อยครับพี่น้อง เอ้า แล้วละบาดก็สิฟังกัน เพราะว่าแล้วก็บ่แล้วหรอก สิเอาดินมาปะทางหน้าเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องผม บ่เป็นหยังหรอก ย้านกันที่ปู หรือว่าหยังมาเจาะทางหน้าเพิ่นครับผม สิหัว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขทุกคนครับผม พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับผม